วันนี้นะคะโยจะพาทุกคนมาชมกระบวนการทำงานการวาดภาพของศิลปินชั้นแนวหน้าระดับประเทศของเรา อาจารย์สมภพ บุตรราชค่ะ หากใครเป็นผู้ที่ชื่นชมและชื่นชอบภาพนางฟ้าที่โมค่านะคะ แน่นอนเลยค่ะก็ต้องชอบผลงานของอาจารย์สมภพค่ะ แต่วันนี้นะคะโยไม่ได้พาทุกคนมาชมนะคะ ผลงานนางฟ้าค่ะ แต่จะพามาชมนะคะ ผลงานบางระจันค่ะ แต่เป็นเทคนิคการวาดโดยใช้ดินค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า โอ้โห สวยงาม texture แบบจัดเต็มจริงๆค่ะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ พวกเราศิลปินกลุ่มจิตรกรไทยนะคะ โดยมีอาจารย์สมภพเป็นแกนนำของกลุ่มนะคะ พาพวกเราไปทำงาน art workshop กันที่สิงห์บุรีค่ะ และอาจารย์นะคะก็ได้สร้างสรรค์ผลงานนะคะ ที่ทำมาจากดินนี่แหละค่ะ ทำเพื่อที่จะเป็นที่ระลึกมอบให้กับจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ แน่นอนค่ะว่าเทคนิคเนี่ยหาดูที่ไหนไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เดี๋ยวโยจะไปสัมภาษณ์และพูดคุยกับอาจารย์นะคะ ว่าอาจารย์ทำได้อย่างไรค่ะ ถามนิดนึงค่ะ ทำไมครั้งนี้อาจารย์ถึงได้เลือกที่จะนำเทคนิคในการวาดดินนะคะ มาใช้ในงานจิตรกรรมครั้งนี้คะ
เอ้ย พอดีมาร่วมกิจกรรมกับ เทศบาลที่นี่ใช่ไหมของเริงศักดิ์เขาจัดนี่
ค่ะ ค่ะ
ก็กะมาเขียนในเรื่องของดีเมืองสิงห์เนี่ย
ค่ะ
ที่รู้จักและ เริงศักดิ์เขาก็ขอให้เขียนรูปบางระจันให้เขาหน่อย
ค่ะ
ก็เลยว่าเขาไปให้เป็นเทคนิคดินซึ่งเป็นเทคนิคที่มันค่อนข้างมีความอะไรอะ ความลึกซึ้งในเรื่องของเทคนิคด้วย
ค่ะ
ก็เลยเอาดินมาเขียน ในลักษณะเป็นจำลองมาจากไอ้
ค่ะ
อนุสาวรีย์บางระจันนี่แหละครับ
ค่ะ
มันก็ได้อารมณ์ feeling หนึ่งของเป็นเรื่องของ สปิริตของชาวบ้าน
ค่ะ
เรามาเขียนดินนี่เพราะว่ามันได้อารมณ์ดีได้สื่อความรู้สึกของเป็นของเรื่องสปิริตของ
ค่ะ ค่ะ
ที่ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันมากกว่ามันก็เลย เกิดเป็นงานชุดนี้ขึ้นมาครับ
ค่ะ อาจารย์คะเห็นว่าในครั้งนี้เนี่ยอาจารย์ได้มีการนำดินจากที่ต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อดินเนี่ยเป็นส่วนที่ผมมี เก็บไว้เรื่อยๆอยู่แล้วครับ แต่พิเศษตรงที่ที่นี่มาที่นี่ก็เลยเอาดินจากแม่น้ำเจ้าพระยาดินของที่นี่มาเป็นส่วนผสมด้วยให้
อ๋อ
ความรู้สึกว่าเป็นมวลสารเป็นท้องถิ่น
ค่ะ
ขนาดที่เอามาใช้ครับ
อ๋อค่ะ
มีพิเศษตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วเนี่ยค่ะก็จะเห็นโดยเฉพาะในครั้งนี้ก็จะเห็นว่าดินเนี่ยแต่ละอันเนี่ยแต่ละสีเนี่ยก็คือจากดินแต่ละที่
อ่าใช่ใช่
ไม่ ได้มีการใช้สีผสมเลย
ไม่มีครับไม่มี
ค่ะ
เพราะดินมันก็มีมันเป็นสีของดินอยู่แล้วอะ
ค่ะ
สีแดงสีเหลืองสีดำ สีขาวสีโอ๊กชมพูนี่มันมีหมดหาตามแหล่งที่ต่างๆแต่ว่าที่หายากที่สุดคือไม่ยากคือไม่มีเลยคือสีดำที่เป็นสนิทสนิทสีดำมันจะออกดำมันก็ดำอย่างมากก็เทาๆแถวแก่
อืม ค่ะ
มันสร้างน้ำหนักมาได้บางทีผมก็ต้องผสมกับ สีฝุ่น
ค่ะ
ที่ไอ้ผสมสีดำที่เป็นสีฝุ่นเพื่อที่จะให้รู้ความรู้สึกของความเป็นของเป็นธรรมชาติที่ยังไม่ได้ไม่การ
ค่ะ
สังเคราะห์มาก
ค่ะ
คือให้เป็นดินเป็นดิบล้วนๆเป็นพื้นฐาน
ค่ะ
แต่เราต้องผสมสีฝุ่นหน่อย
อันเนี้ยค่ะ
อืม
ชิ้นนี้นี่จะเป็นสี
อันนี้เป็นสี มันออกโอ๊กเทาๆโอ๊ก
ค่ะ
โอ๊กนั่นหน่อย
อืม
ขุ่นๆอันนี้ก็ออกสีชมพู
อ่านี่สีชมพ
ดินแดงดินูแดงนี่ดินแดงจากเขาใหญ่อย่างเงี้ย
อันนี้จะขาวใหญ่นะคะ
ครับมันแดงเข้มพวกนี้แล้วจะมีแดงสดก็มีนะ
อ่า
มันมีหลายเฉดไปถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยทีแรกผมก็ไม่รู้หรอกพอมาเล่นดินพวกเอ๊ะเราสังเกต
ค่ะ
มันก็มีดินที่หลากหลายมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆหลายที่เราเอามาใช้มาผสมกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ความยากของการทำงานชิ้นงานนี้คืออะไรคะอาจารย์
คือการเขียนดินเนี่ยนะคือมัน อ่าผมไม่มี มันไม่มีตัวอย่างเป็นการทดลองอ่ะทดลองหาวิธีเขียนดินเขียนนู่นเนี่ย
ค่ะ
มันยากที่ว่าการเขียนแล้วจะให้มันกลมกลืนกันได้ไง
อ่าอ่าค่ะ
คือมันก็เลยต้องเขียน ในขณะที่มันเปียกหรือมันกำลัง ยังสดสดเปียกๆอยู่เนี่ยก็การผสมสีเข้าหากันมันจะง่ายถ้ามันแห้งมันจะแข็งกระด้างแล้วก็มันจะร่วงหลุดง่าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็ต้องใช้วิธีการเขียนแบบให้เร็วอะต้องเร็วต้องเร็ว
ค่ะ ก็คือต้องเล่นกับระยะเวลาด้วยไม่งั้นพอแห้งปั๊บเขาก็จะกรอบแล้วเขาก็จะแข็งถูกไหมคะ
ใช่ ครับ เนี่ยสำคัญแล้วบางทีเราก็ต้องเลี้ยงในลักษณะที่ว่า พ่นฉีด ฉีดให้มันให้มีความชื้นใช้ฟอกซี่ฉีดให้มันชื้นๆและไล่ไปเรื่อยๆด้วยตลอด
ค่ะ
ถ้าภายในวันนึงอ่ะ ต้องเขียนให้เสร็จพยายามเขียนให้เสร็จภายในวันหนึ่งแต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องแบบ อย่าทิ้งนานเกิน เพราะว่าไอ้พวกนี้มันมีสิทธิ์ร่วง แป๊บเดียวมันก็ร่วงเราต้องเคลือบผมก็ต้องเคลือบไว้ตลอดครับดังนั้นไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ที่เห็นเมื่อวานนี้อาจารย์บอกว่าอย่างเคลือบเนี่ยอาจารย์จะต้อง ขอเคลือบในห้องที่ปิดด้วย
อ๋อ อันนี้เป็นเทคนิคที่มันผมทดลองแล้วก็ต้อง เห็นทดลองจาก กรรมวิธีตอนทำงานนะครับ
ค่ะ
คือเขียนเสร็จเนี่ยต้องทิ้งให้แห้งสนิทสักวันสองวันเสร็จแล้วก็
ค่ะ
ในขณะเดียวกันต้องหงายไว้เฉยๆงั้นมันร่วงหลุดหมด
ค่ะ
และเคลือบเนี่ยต้องใช้ไอ้วัสดุ ไอ้น้ำยาเคลือบของพวกก่อสร้างพวกเฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็มันแต่แรกใช้เลกเกอร์ตอนหลังมันมีตัวที่ดีๆขึ้นเป็นพวกสีย้อมไม้สูตรน้ำสูตรอะไรมาเคลือบ
ค่ะ
แต่การเคลือบมันก็ต้องเหมือนทฤษฎีเหมือนหลักการเคลือบพวกเฟอร์นิเจอร์คือต้องอยู่ในห้องสนิทแห้งๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้หรอกที่แรกก็เอา กลางแจ้งเคลือบ
ค่ะ
ปรากฏว่ามันจะด้านมันขึ้นเทา
ค่ะ ค่ะ
ผิวมันจะขาวนวลมันก็เลยเอ๊ะจะเป็นเพราะอะไรทดลองไปทดลองมาอ๋อมันต้องอยู่ในห้องที่ไม่มีลมผ่านไม่มีความชื้นมากเลย
ค่ะ
เนี่ยต้องเอาดีเสร็จแล้วต้องเอาไว้ข้างในห้องที่มิดชิดแล้วก็เคลือบอะไรต่างๆนี่เป็นเทคนิคที่แบบต้องทดลองเองอะหาไปเรื่อยๆลองผิดลองถูกมาก็เลย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ถึงจะได้เจอเทคนิคไอ้ แต่ตอนนี้ก็ยังสรุปไม่ได้ว่ามันอยู่ตัวอย่างเพราะว่ามันก็ยังเจอปัญหานู่นหานี่อยู่ตลอดครับ แต่ว่าค่อนข้างพอจับได้
ค่ะ
มาก
เป็นอย่างไรบ้างคะกับการสร้างสรรค์ผลงานจิตรกรรมของอาจารย์สมภพ บุตรราช โดยใช้ดินมาเป็นส่วนประกอบในการสร้างสรรค์ผลงานค่ะ อย่างนี้แหละค่ะเขาเรียกว่าศิลปินตัวจริง เพราะว่าจะต้องหาเทคนิคใหม่ๆ เรื่องราวใหม่ๆ มาทดสอบมาทำและมาสร้างสรรค์ให้กับทุกคนได้เห็นอยู่เสมอค่ะ และแน่นอนล่ะค่ะ อาจารย์สมภพ บุตรราชเป็นหนึ่งในนั้นของศิลปินไอดอลในหัวใจของใครหลายๆคนเลยค่ะ ซึ่งพอผลงานออกมาพูดได้คำเดียวเลยค่ะว่า ว้าวค่ะ